กระชังลูกกบ อันนี้ลูกกบอายุประมาณเดือนกว่าๆ กินอาหารจุมาก แต่โตไว กินอาหารจุแล้วก็โตไวมากๆเลย ถ้าได้มีแค่กระชังเดียวตอนนี้ แปดกระชังแล้ว ทางนั้นกระชังใหญ่ ฝั่งนู้นเป็นลูกกบแบบน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง กระชังอาทิตย์หนึ่งหมดเลย แม่เป็นคนเพาะลูกกบ เราเป็นคนย้าย เหนื่อยมาก เลี้ยงกบเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อย ตอนที่ว่า มันฟักอะ ต้องย้ายกบ แต่พอเห็นแล้วก็คุ้มค่าอยู่ เยอะมาก ฝั่งนู้นยิ่งเยอะ เดี๋ยวต้องเอากระชังมาเพิ่มอีก เพราะว่ากบมันเยอะมากเลย